สวัสดีครับพ้อกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องหาพ้อเฮียเที่ยวใดต้องพ้อรถต่ำแสนครับ บอกเลยว่ามื้อนี้มาแบบว่าโอ้โห มีทั้งรถครอบครัวรถเก๋งกับรถกระบะครับ ผู้ใดอยากได้รถสภาพดีๆ ราคาถูกๆโปรดติดตามกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel มาละครับพ้อกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับนี่บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผู้ใดพลาดผิดหวังแน่นอนครับกับรถสภาพกะโอเคโอเคราคาบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ้งรถต่ำแสนพี่น้องฝากไว้จักหน่อยครับนี่รถเขามาหลายครับพี่น้อง จะเป็นรถกระบะรถ4ประตู รถแคบรถตอนเดียวเด้อพี่น้องเขามาเดือนนี้จุกๆเลยครับมีสต็อกเกือบ300กว่าคันครับส่วนรถเก๋งก็มีรถครอบครัวแล้วก็รถเก๋งเล็กรถเก๋งขนาดกลางครับอยากได้รุ่นไหนจัดให้ครับกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทั้ง7สาขาครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ 1.99 สำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีๆครับพี่น้องข้าราชการก็รอรับรถได้เลยครับหากผู้ใดสนใจก็ติดต่อด่วนๆเด้อครับเดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งครับพี่น้องโอ้โหบอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับกับรถต่ำแสนครับพี่น้องคันแรกมาแล้ว รถครอบครัวพี่น้องนี่ผู้ใดมีครอบครัวมีลูกมีหลานครับเอารุ่นนี้ไปใส่ครับพี่น้องกับรถ Mazda Tribute เครื่อง 3,000 cc บอกเลยครับโอ้โหโคตรถูกบอกราคาก่อนละกัน 49,000 บาทโอนให้พร้อมขายจริงขายอีหลีเด้อครับราคาที่สำคัญรถทุกคันของเฮียอัฐเป็นรถถือกฎหมายครับพี่น้องมีเล่มโอนแน่นอนลูกค้าเอามาเทิร์นครับพี่น้องบอกเลยครับว่าบ่ต้องห่วงแน่นอนครับซื้อรถก็พี่อาจถูกต้องแน่นอนครับพร้อมโอนนะครับพี่น้องบ่แม่นรถผู้ใดฝากขายนะครับรถของเฮียอัฐล้วนๆพามาเบิ่งก่อนครับ 49,000 เนาะ Mazda Tribute สมัยก่อนก็เกือบล้านครับพี่น้องเกือบล้านมื้อนี้เหลือ 49,000 บาทได้ยังแน่พี่น้องนี่รถเป็นสวดเป็นทรงแน่นอนครับ ภายในนี่เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับนี่ภายในเปิดตรงนี้โอ้โหก่อนก็เปิดยากจังหน่อยของดีนี่พี่น้อง ภายในก็โอ้โหเบาะแตกลายง่ายจังหน่อยเด้อครับพี่น้องผู้ใดจะซื้อไปก็ไปเฮ็ดบอกใหม่ครับแต่ว่าข้างในก็โอ้โหเป็นสวดเป็นทรงนะครับพี่น้องสะอาดครับมีสรุปนี่รถมีสรุปกระจกไฟฟ้าเด้อพี่น้องรุ่นนี้เป็นตัวท็อปอยู่แล้วครับเครื่องใหญ่ เครื่อง 3,000 ซีซีครับเป็นสวดเป็นทรงทุกอย่างครับพี่น้องเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับโอ้โหแต่ว่าผู้ใดอยากหารถ ประหยัดน้ำมันจะซื้อคันนี้ด้วยครับพี่น้องโคตรกินน้ำมันครับพี่น้องข้างหลังก็เดิมดีครับแต่ว่าคันนี้ หน้ามีไล่มาด้วยครับพี่น้อง นี่ นี่ไล่หน้ามาเรียบร้อยครับพี่น้อง รถน่าจะเกิดชน ชนบ่แฮงครับพี่น้อง น่าจะจุเข้ามาครับพี่น้อง คันหน้าไล่มาครับ นี่คันหน้าไล่มาเด้อพี่น้อง บอกกันตรงๆครับพี่น้อง ผู้ใดซื้อได้กะจั่งซื้อเด้อครับ แต่ว่ากะราคาโคตรจะถูกครับ 49,000 บาท เอาสตาร์ทเครื่องครับพี่น้อง นี่ ภาษีต่อให้เรียบร้อย พร้อมโอนครับพี่น้อง พร้อมโอน ภาษีพร้อมโอน ลากะสตาร์ทติดขับได้แน่นอน เพราะว่าลูกค้าเอาขี่มาเทิร์นครับ นี่ เบิ้ลจักหน่อยครับ นี่ สตาร์ทติด แล่นได้ ขับได้แน่นอน เกียร์เข้าได้ครับพี่น้อง นี่บอกเลยครับว่ากับเงิน 49,000 บาท โคตรจะคุ้มครับกับรถครอบครัวเด้อพี่น้อง นี่คันแรกครับ กับรถ Mazda Tribute เกียร์ออโต้ครับ ราคาแค่ 49,000 บาท แทนแทนแทน สนใจก็ติดต่อเบอร์เดิมเบอร์เก่าเด้อพี่น้อง 0803294888 พี่น้อง บ่รับกะอย่าด่ากันเด้อครับ เนี่ยเป็นสวดเป็นทรงนะครับ นี่พี่น้องนี่ บ่ได้ติดแก๊สเด้อพี่น้อง คันนี้บ่ได้ติดแก๊สครับ กะลองพิจารณาเบิ่งกับรถครอบครัว แต่ราคาโคตรคุ้มโคตรประหยัด 49,000 บาทครับ จัดไปเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งคันต่อไปครับพี่น้อง รถเครื่องใหญ่ไปแล้ว เอารถคันน้อยๆไปใส่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่โคตรถึกโคตรทนก็ต้องวีออสรุ่นนี้แหละครับ วีออสรุ่นแรกครับพี่น้อง เกียร์ออโต้ ตัว J ตัว E ตัว E ครับ วีออสตัว E เกียร์ออโต้ครับ บอกราคาก่อนพี่น้อง 49,000 บาทคือกันครับพี่น้อง หาบ่มักเครื่องใหญ่ เอาเครื่องน้อยไปใส่ครับ 49,000 เป็นตัว E ครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวรายงานสภาพก่อนครับ 49,000 บาท ง่ายๆครับ คันนี้ก็เป็นรถเอามาเทิร์นกัน พี่น้องเห็นอีหยังบ่ครับนี่ นี่เขาเอิ้นว่าฮอยประสบการณ์ครับพี่น้อง ชนมาแน่นอนครับพี่น้อง บ่ไถมาคือเฮ็ดมาแล้วครับ สีผ่องครับ นี่มีฮอยแตกร้าวครับ นี่กาลเวลาเท่านั้นที่เฮ็ดได้พี่น้อง ฮอยสีโป้พี่น้องนี่ แปลว่าบ่เดิม เบิ่งง่ายๆเลยพี่น้อง จังซี่แปลว่าบ่เดิมครับ FC ผู้ใดเห็นฮอยสีโป้จังซี่บอกเลยครับว่ารถต้องมีฮอย ต้องมีการเคาะเกิดขึ้น เบิ่งง่ายๆเด้อพี่น้อง แน่นอนเลยนี่ครับ กะบ่ได้เปลี่ยนประตูครับพี่น้อง กะถือว่าน่าจะรูดข้างมาครับนี่ นี่เบิ่งจังซี่ครับพี่น้อง โอ้โห ฮอยแตกรายง่ายครับพี่น้อง นี่รีวิวกัน ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆครับ แต่ราคากับประหยัดดีครับ ตัว E แล้วพี่น้อง เป็นตัว E นี่ ข้างหลังก็ถอดมาแล้ว เฮ็ดสีมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นสวดเป็นทรงครับพี่น้อง บ่ได้ติดแก๊สครับพี่น้อง รถก็ถือว่าเป็นทรงดีครับ แต่ว่าฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้เดิมดีครับ ฝั่งทางนี้ แต่ฝั่งทางนู้นเฮ็ดสีมาเด้อพี่น้อง เป็นตัว J ครับ บ่แม่นตัว E เด้อพี่น้อง อู้ เดี๋ยวเปลี่ยนจักหน่อยครับ เป็นตัว J เกียร์ออโต้ครับพี่น้อง ภายในโอเคนะ ลูกค้าดูแลดีประมาณหนึ่งครับ กับรถวีออสเกียร์ออโต้ปี 2547 ปีเดียวกันนะครับพี่น้อง ปีเดียวกันปี 47 เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งครับ มีฮอยถอดฝากระโปรง แปลว่าเฮ็ดสีมาเรียบร้อยแล้ว แต่คานหน้าก็เดิมดีครับนี่ ส่วนนี้ก็เดิมดีครับพี่น้อง เดิมดีครับ ก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งครับ มีฮอยถอดเฮ็ดฝากระโปรง ด้านข้างจะน่าจะรูดมาครับ มีฮอยสีโปเด้อพี่น้อง นี่ รายงานกันตามความจริงไปครับ สตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ โอ้โห เครื่อง โอ้ แต่ว่าวีออสรุ่นนี้ทนครับพี่น้อง คันที่แล้วขายไป 49,000 บาทด้วยกันครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับพี่น้อง ราคาเดียวกัน แต่ว่ามีเฮ็ดสีด้านข้างมาจักหน่อยเท่านั้นเอง สำหรับผู้ใดที่อยากได้รถเกียร์ออโต้วีออสไปใช้กะลองพิจารณาเบิ่งครับ กับรถสภาพกะถือว่าโอเค เครื่องมันทนอยู่แล้วพี่น้อง เครื่องวีออสรุ่นนี้ เครื่อง 1,500 ซีซีนี่ โคตรจะถึก โคตรจะทนเลย ภาษีต่อให้เรียบร้อย พร้อมโอนครับพี่น้อง กะลองเบิ่งครับพี่น้อง วีออสเกียร์ออโต้ตัว J ปี 47 เอาไปเลยนะครับ 49,000 บาท นี่นะครับพี่น้อง สนใจกะลองพิจารณาเบิ่งครับ โอ้โห มาแบบราคาแบบว่าเร้าใจที่สุดในโลกแล้วครับ มา นี่เด้อพี่น้อง สองคันมาแล้ว 49,000 พี่น้อง มาคันที่ 3 กับรถ โอ้โห คันนี้พี่น้องผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มค่าเด้อคันนี้ เป็นรถนาวาร่าครับ ลูกค้าเอามาเทิร์นครับ ลูกค้าเอามาเทิร์นครับ เปิดในราคาพิเศษ 89,000 บาทครับ โอ้โห ได้นาวาร่าพี่น้อง นาวาร่าหน้าเดิมเด้อพี่น้องคันนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ 89,000 บาทพี่น้อง ซ่าอดอีหลีเด้อครับพี่น้อง บอกเลยนะครับว่าซ่าอดหมดแน่นอนครับพี่น้องคันนี้ กับนาวาร่า SE สภาพเดิมดีครับพี่น้อง บ่เคยตำบ่เคยชน คันนี้ เดิมดีครับ โอ้โห พี่น้อง มีเครื่องเสียงด้วยครับ นี่ มีเครื่องเสียงราคาหลักหมื่นครับพี่น้อง โอ้โห ให้หาอีกเทื่อบ่รู้ว่าจะหาได้บ่ครับพี่น้อง กับราคานี่เด้อพี่น้อง เอาไปใช้งานได้เลยครับพี่น้อง คันนี้ ลูกค้าเอามาเทิร์น ก็ถือว่าโอเคครับนี่ น็อตมีแค่ถอดฝาเฮ็ดสีครับ นอกนั้นก็เดิมรอบคันเลยครับพี่น้อง เดิมรอบคันเบิ่งให้เรียบร้อยครับคันนี้ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับ กับนาวาร่าครับ ปี 2551 เด้อพี่น้อง ราคา 89,000 บาท ปี 551 เริ่มงง เริ่มงงครับพี่น้อง โอ้โห ปี 51 ครับพี่น้อง นี่ โอ้โห โอ้โห 89,000 อะครับ โอ้โห หาได้ที่ไหน ได้ที่นี่แหละครับ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงครับ เฮียอัฐฟันธงจัดให้ครับ โอ้โห ราคานี่ ขนมบางกรอบครับพี่น้อง บอกเลยครับว่าคุ้มค่าแน่นอน มีกันชนหน้าครับ มีเรียบร้อย แถมแคลิบอยเรียบร้อยครับ ยางกะดีสี่เส้นเลยครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาพี่น้อง โอ้โห คุ้มค่าแน่นอน กับราคาโคตรจะประหยัด โคตรจะคุ้มครับ 89,000 บาท รถจอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับพี่น้อง กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่ ผู้ใดอยากมาเบิ่งรถกะด่วนๆครับพี่น้อง บางคันนี่ยังบ่ได้เอามารีวิว เพิ่นกะแล่นมาซื้อแล้วครับ นี่ผู้ใดกะลองเบิ่งนะครับ หาอยากได้รถราคาถูกราคาประหยัดกะแล่นเข้ามาเบิ่งได้ครับ นี่ 89,000 บาท มาคันสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้โห คันนี้กะปีใหม่กว่า แต่ราคากะบ่แพงครับพี่น้อง ฝากไว้กับคันนี้ คันนี้เดิมๆครับ เดิมรอบคันเลยครับ อันนี้บ่ออกจากป้ายแดงมาครับ บ่เคยเก็บสีมาก่อนครับกับคันนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆคันครับ ราคากะ 129,000 บาทครับคันนี้ คันนี้เป็นคาลิเบอร์ด้วยครับพี่น้อง เป็นนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์ครับพี่น้อง เป็นโตสูงครับ ปี 2554 ครับนี่ แต่ว่าคันนี้งามครับ เดิมจากป้ายแดงมือเดียวครับ ลูกค้าใช้รถมือเดียวครับ สภาพเดิมๆครับ บ่เคยตำ บ่เคยชน บ่เคยน้ำท่วม บ่เคยไฟไหม้ครับ นี่พี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยครับ แต่ราคากะหลายกว่าแสนจักหน่อยครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่แพงครับ ราคาแค่ 129,000 บาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง ราคานี่ถือว่าย่อมเยาแน่นอนครับ กับรถน็อตบ่ขยับเลยครับ รถเดิมๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องจักหน่อยนะ นี่ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เห็นครับ โอ้โห รถราคา โอ้โห เครื่อง นี่ โอ้โห เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ โอ้โห คุ้มค่าครับพี่น้อง ฝากไว้ครับ กับราคาดีๆ ราคาคุ้มค่าที่เป็นนาวาร่าคาลิเบอร์ครับ ปี 2554 ครับ ราคา 129,000 บาท บางกรอบมากครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับผู้ใดอยากซื้อรถราคานี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ กับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์นะครับ กะมาสี่คันนี่ด่วนๆเลยพี่น้อง ต้องฟ้าวออกมา เพราะว่าเดี๋ยวจะบ่ได้มารีวิวให้พี่น้องได้เห็นครับ คันแรกกะรถครอบครัวครับ Mazda Tribute 2547 ครับ 49,000 บาท Vios เกียร์ออโต้ตัว J 49,000 บาท แล้วกะนาวาร่า SE ครับ ปี 51 89,000 บาท แล้วกะรถนาวาร่า Calibre ครับ ปี 54 129,000 บาทครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ แต่อย่าลืมครับพี่น้อง กด Subscribe นำเด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จักหน่อยครับ เป็นกำลังใจให้เฮียอัฐได้หารถสภาพดีๆ ราคาถูกๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับ ฝากไว้ครับกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel เฮียอัฐฟันธงครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปอย่าลืมครับ ผู้ใดอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยครับ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงพร้อมจัดให้เด้อครับ ลองพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึง แต่ว่าหามื้อใดมีรถต่ำแสนสภาพดีๆ ถูกๆ จะฟ้าวเอามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ มื้อนี้มาสี่คันด่วนๆ แบบให้จัดเต็มๆ จังซี่กะลองพิจารณาเบิ่ง เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับพี่น้อง เดี๋ยวถิ่มไว้ครับ กับข้างล่างนี่เด้อพี่น้อง นี่ โทรได้เบอร์นี้ครับ จังใดก็ฝากไว้กับกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel ครับ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ